ที่มีส่วนร่วมทำบุญทุกคนนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งเรานำมาทำบุญ ปีนี้ทำบุญเรื่อยๆแล้วเพราะอยู่จินโตแล้ว
ไปแย่งเด็ก แม่เนี่ยเท่แล้วอย่างหลดจองเลย จ้างหลดจอง
ดูรูหมูกหน่อยดิเขาอะ
นิว
แล้วจะดูรูหมูก
แล้วไปแหล่ได้กี่มูก
ไม่เยอะพี่มุกได้พี่มุกมาเลยพี่
ได้ข้าวกันหรือยังจ๊ะได้หรือยังพี่มาเร็ว
นี่ถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อย
แล้วทำไมไอติมขายดีวะดูอย่าเนาะ
หลังจากนี้ขอให้เจนี่กับครอบครัวมีแต่เรื่องดีๆนะครับขอบคุณครับสาธุ สาธุครับ สาธุ99 คอมเมนต์สาธุ99ครับ ตกใจ ทำไมไม่ไปแยกกันเนี่ย ไม่ไปแยกเก้า
ลิลลี่เออลิลลี่ เจ๊งเลยมาคุณเดี๋ยว
ไปขายรองเท้าดีกว่า ง่วง ไม่ง่วงได้ไงรีบนอนตี 8
แล้วทำไมไอติมขายดีกว่าเราอ่ะ
แล้วคนนี้คือใครอ่ะ
น้องเอ
ไหน
นี่ ทำบุญเยอะๆจะได้รวยมันมีเจนมั่งมาเดี๋ยวนี้
ทำงานดาวไม่ได้บุญ
จำหรือเปล่าเด้อไม่เอาเลยไม่รู้ พี่เจนได้รวยมันมีเจนมั้งซึ่งต่อเช้าต้องเจอเรา อะไรนะไม่อะไร
เอาไปกินได้ผม
ผมก็เป็นลังได้ไหมพี่ มาเลยมาเลย ได้จ้าคนละกล่องนะจ้า ป้านี่มาพูดเหมือนที่ป้าพูดเมื่อกี้เร็ว
ลูกค้าที่อุดหนุนชายิวนะครับไม่ต้องไปอุดหนุนคนอื่น เนี่ยพี่ยิวที่อยู่ไหน โอเค3 2 1นะครับลูกค้าที่เคยอุดหนุน สถานที่ต่างๆนะครับเรื่อยๆก็เริ่มจากบ้านเราก่อนผมจะเริ่มจากนะครับแล้วก็หาดใหญ่นะครับแล้วก็ เราก็ จะไปนะครับเราไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนอย่างเงี้ยมาปีนี้ผมจะมีโปรเจกต์ที่ว่าเดินทางไปจังหวัดไหนนะครับ จะมีรถผมจะทำเป็นรถขึ้นมาแล้วก็รถคันนี้จะไปแจกเนี่ยข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าข้าวกล่องนะครับให้กับทุกพื้นที่ทุกอำเภอทุกจังหวัดที่เราไปนะครับพยายามจะให้ได้เยอะที่สุดนะครับปีนี้เพราะว่าลูกโตแล้ว ก็พอจะแบบว่า ทำอะไรได้ที่สะดวกมากขึ้นนะปีที่แล้วแบบว่าอยากทำแต่ว่าลูกอ่อน แล้วปีนี้เราก็ คล่องตัวมากขึ้นมีใครมีอะไรไปได้ก็รู้เรื่อง ขอทุกคนอนุโมทนาบุญสาธุนะครับคนที่ เป็น FC เป็นลูกค้านะครับทั้งหมดเลยที่กดสั่งกันเข้ามานะครับ ขอให้ทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ร่างกายแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นตลอดทั้งปีตลอดไปนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ นี่คืออะไร tie-in อ่ะ
เอาเลยเลยครับ
ตัวเองก็เหมือน tie-in เลย เอาสปอร์ตเวิลด์
นี่นะคะตอนนี้เจนนี่ก็
ผมลูกค้าประจำนะเนี่ย
ให้เด็กแล้วเด็กกินไอติมมีความสุข
เพลง tie-in